พอๆกับสาวแล๊กชี้ ชาแนล คือเก่าเด้อจ้ะคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องเพิ่มเติมกินหลายขึ้นนะจ้ามื้อนี้มากินขัวหมูใส่ผักกาดซ้อมสาวแล๊กชี้เด้อจ้าเต็มกระโตกเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้าผู้อยู่ไกลหรืออยู่ไกลอยู่ไทยหรืออยู่ลาวจ้าที่อยู่ แลประเทศนอกคนยุโรปเด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆมากินกับน้องเด้อขัวหมูใส่ผักกาดซ้อมเด้อจ้า มาเด้อจ้ามากินกับน้องเด้อ จ้ำก่อนเด้อจ้ะ อือหือ ดูพี่เป็นทองพักพักอันนั้นเนาะพักกวางตุ้งนะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเฮา อืม นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บทุกเก่าพี่น้อง อืม ผักกาดก็หวานหวานเลยจ้ะ ผักกาดช่อมก็หวานหวาน ทั้งสี่เลิกงานแหละก็เห็นของกินกินได้จ้ะพี่น้องแหนกระดูกก็ได้ อือ เลิกงานมากอะ แล้วสิก็มีกับข้าวกินจ้ะอยู่ห้อง กำลังเลิกงานจ้ะพี่น้อง เวลาเลิกงานเช้าสิกับประมาณตีหนึ่งตีตีหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เลิกงานไปเห็นกับเขาวโยมกินกินตอนตีหนึ่งเด้อ ครับจ้ะ แล้วสิมากินผัก <coughs> แซ่บจ้ะ ผักก็อ่อนๆพี่น้อง เอาแต่ยอดจ้ะ ผักหนาหนาวนี่อ่อนด้วยจ้ะพี่น้อง แซ่บ ผักหนาหนาว ครับจ้ะ คั่วกระดูกหมูใส่ผักกาดซ้อมเลยจ้ะพี่น้อง กระดูกตรงตรงขานะคะ เผ็ดหน่อยหนึ่ง ถ้าบ่เผ็ดสิบ่แซ่บไปจ้ะพี่น้อง หมูสีขาวเด้อเฮ็ดเผ็ดจักหน่อยตัดตัดข้าวหมูอะจ้ะ จำบ่ข้าวเหนียว แซ่บคือเก่า อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม ผักกาดก็หวานหวานเลยจ้ะ ผักกาดช่องก็หวานหวาน ถ้าสิเลิกงานแล้วก็ให้ของกินกินเลยจ้ะพี่น้องแหนกระดูกก็ได้ อือ เลิกงานมากอะ แล้วสิก็มีกับข้าวกินจ้ะอยู่ห้อง กำลังเลิกงานจ้ะพี่น้อง เวลาเลิกงานจะสิกลับประมาณตีหนึ่งตีตีหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เลิกงานไปเห็ดกับเขาวก็โยมกินกินตอนตีหนึ่งเด้อ ชอบชอบ แต่สิมากินผัก <coughs> แซ่บไปจ้ะ ผักก็อ่อนๆพี่น้อง เอาแต่ยอดจ้ะ ผักหนาหนาวนี่อ่อนด้วยจ้ะพี่น้อง แซ่บ ผักหนาหนาว ค่ะจ้ะ คั่วกระดูกหมูใส่ผักกาดซ้อมมาจ้ะพี่น้อง กระดูกตรงตรงขานะคะ เผ็ดหน่อยหนึ่ง ถ้าบ่เผ็ดสิบ่แซ่บไปจ้ะพี่น้อง หมูสีขาวเด้อเฮ็ดเผ็ดจักหน่อยตัดตัดข้าวหมูมาจ้ะ จำบ่ข้าวเหนียว แซ่บคือเก่า อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ อืม กระดูกหมูก็มีแต่ตอนใหญ่ๆบ่กล้าเห็นให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ซักซี่อันมะขัวน้ำนัวซิ ขัวน้ำนัวเพิ่นใส่กับผัก แซ่บ ที่ตอนนี้มีแต่กระดูกตอนนี้ กระดูกขาแบบ มะขัวขัวน้ำนัวใส่แล้วก็เอาผักลงไปต้มใส่พี่น้อง น้ำนัวเพิ่นก็ออกมาใส่ผักเนาะ แซ่บหอม อิ่มเลยเจ้าสิอ่ะ อืม ไม่อากล่องเนาะ เหลือแต่หมูพี่น้องเขาสิกินผักหมด เหลือแต่หมูจ้ะ อืม กินเผ็ดๆอันนี้แก้หวัดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่หัวชิไคร้ด้วยค่ะ เผ็ดหัวชิไคร้หน่อยเผ็ดปีกหน่อยจ้ะ เฮ้ยกินกับมือ อื้อมาแล้วคือก่อน กสิผากลาคลิปพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้าเจ้าที่พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าเห็นยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆเด้อจ้า เจ้าซี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแล๊กซี่ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาให้ ซาแล๊กซี่ชาแนลด้วยจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแล๊กซี่ชาแนลด้วยนะคะ จากนี้ก็แล๊กซี่ก็เจอพ่อในพี่น้องๆเนาะให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพมันไม่ได้จ้า ขอพี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้า นอนหลับให้พี่น้องได้เงินหมื่นเด้อจ้านอนตื่นให้พี่น้องได้เงินแสนเด้อ ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า